ตาเอ๋ ปูนมารายงานตัวแล้ว ไม่ได้เจอกันนานเลยเนี่ย ไม่เจอกันนานเลยเนี่ยโห เชียว ไม่เจอกันนานเลยพี่แป่งก็อยู่พี่แป่งนู่นพี่แป่งอยู่นู่น พี่แป่งอยู่นู่น เออเก่งจริงๆเลย ปูนเก่งมากเลยเนี่ย อากาศกำลังเย็นสบาย ห้าโมงจะครึ่งแล้วแดดยังเปรี้ยงอยู่เลยเนี่ย พี่แป่งไปนู้นก่อนไปพี่แป่งไปนู้นไปเออไป ไป ไปพี่แป่งไปนู้นแล้วไปไปนู้นเลย มาดิ เอาให้พ่อดิ เอามาดิ เอามาให้พ่อดิ เอามาให้พ่อดิ ไปตามพี่แป่งไป เอ้ยตามพี่แป่งมา พี่แป่งมันจะไปไหนเนาะ เออพี่แป่งมันจะไปไหนเนาะ พูดมาดิ มาดิ มา เออ ไป ตามพี่แป่งไปเออพี่แป่งอ่าวางให้พ่อ นี่วางให้พ่อวางให้พ่อ มาพ่อนี้ มาพ่อนี้ วางพ่อโยนให้ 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 วางพ่อโยนให้ดิ ให้พ่อโยนเปล่า ให้พ่อโยนเปล่า หืม ให้พ่อโยนหรือเปล่า ให้พ่อโยนหรือเปล่า พี่แป่งไปไหนแล้วเนี่ยพี่แป่งอะ พี่แป่งเสร็จยังอะพี่แป่งอะเสร็จยัง กินหญ้ากินหญ้า กินหญ้า เนี่ยกินหญ้าก่อนกินหญ้าก่อน เออแป่งกินหญ้าอยู่ปูนกินหญ้าเปล่ากินหญ้าเปล่าไอ้พี่แป่งกินหญ้าอยู่ แป่งกินหญ้าอยู่ พี่แป่งกินหญ้าอยู่เออกินเป็นวัวเลยพี่แป่งกินหญ้าอยู่ เออ อืม แป่งกินหญ้าอยู่ พร้อมกลับบ้านยัง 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 กลับบ้านยังไปกลับบ้านกันไปไป ไป ไปกลับบ้านกันดีฝ่า กลับบ้านดีฝ่ากลับบ้านดีฝ่า กลับบ้านดีฝ่าโว้ย เอ้ยไปกลับบ้านแล้ว เร็ว กลับบ้านดีฝ่าเว้ย ไปกลับบ้านดีฝ่า บ้านดีฝ่า กลับบ้านดีฝ่ากลับบ้านดีฝ่า ไปเร็วขึ้นรถกลับบ้านเลยไป ไปขึ้นรถกลับบ้านเลย ขึ้นรถกลับบ้านเลย เก่งมาก เก่งมากเลย เออกลับบ้านกัน เดี๋ยวกินข้าวนะปูน กลับบ้านกินข้าวนะ กลับบ้านกินข้าวเออ กลับบ้านกินข้าวแล้ว กลับบ้านกินข้าวแล้ว